กระเป๋า254ครับ
ใช่
อายุมานี่หน่อย
แล้วเบลบอกว่าอะไรวะโอ้
ครับเจ๊
ไม่มีอะไรเรียกมาคุยด้วยเฉยๆช่วงนี้แค่รู้สึกเหนื่อยๆนะ
เป็นไรอ่ะ
หลายอย่างอะ ทั้งงานทั้งความรัก
ในเหล่าสิ
คือมันเหมือนไม่มีใครเข้าใจเจ้เลยว่ะ ไม่ถูกว่ะ ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะเล่าตรงไหน
แป๊บแป๊บนึงนะเจ๊เดี๋ยวมา
พี่ออสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เยี่ยม
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ได้เจอกันกับฉัน พี่ออเดครับ เป็นไรพี่ทำไมเสียงเป็นไง
เรื่องของผู้ใหญ่
อ้าวไอ้เจ๊ก็โตแล้วนะเว้ย
เออเจฟ เจฟยังเด็กอยู่
ไม่แต่เจี๊ยบโตก็จริงแต่เป็นเด็ก
นี่
ออกวอลแป๊บนึงนะครับ
อ่า เอาง่ายๆก็คือ
เป็นไงไหนเล่าดิ
พายุรู้ใช่ไหมว่าเจ้แบบก่อนหน้านี้เจ้มีซัมติงกับพี่พาโบอยู่อ่ะ
เฮียพาโบใช่ไหม
อืม
ใช่ก็พอรู้อยู่
แล้วก็ ให้มองอีกมุมหนึ่งจริงๆคือ เฮียแกไม่สามารถเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเจ้ได้นึกออกปะ
เขามีห้าเดทใช่ไหม หรือว่ายังไง
เขาไม่ได้มีฮาเดสอะคือใครก็อยู่เคียงข้างเขาไม่ได้หรือเขาก็อยู่เคียงข้างใครจริงๆไม่ได้เข้าใจไหม ซึ่งตรงเนี้ยเจ้เข้าใจตั้งแต่แบบเริ่มแรกแล้วเว้ย จนเจ้แบบว่า กลายเป็นตอนเนี้ยที่ผ่านมาก็ไม่ได้หวัง ที่จะอะไรกับแกเลย แค่แบบคอย support แล้วขอให้แกทำอะไรก็ได้ให้มันมี แต่วัน
มันเป็นไปได้เหรอที่แบบว่าเราจะไม่หวังอะไรเลย
ไม่หวังจริงๆเรื่องยังไม่จบ แล้วทีเนี้ยอยู่ๆวันนั้นน่ะวันที่มันมีคอนเสิร์ตอะ ก็ มันก็มีคนผู้ชายคนหนึ่ง เข้ามาคุยด้วยเหมือนกันคือสมิธ
มาคุยกับเจ๊เหรอ
อืม ถามว่าเจ้รู้สึกไหม ก็เริ่มรู้สึกนะ แล้วแบบว่า พูดไงดีอะมันก็เริ่มรู้สึกแล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆใช่ปะ แต่ที่หนักใจสุดก็คือเหมือนแบบ กลายเป็นทุกคนในเมืองอะ กีดกันเจ้กับสมิธเพื่อให้แบบเจ้กลับไปคุยกับพี่พาโบเว้ย ซึ่งเจ้อะพยายามอธิบายแล้วว่า เจ้อะ เป็นคนที่แบบพร้อมจะอยู่เคียงข้างพี่พาโบก็จริงแต่ คือวันหนึ่งเวลา คือวันหนึ่งอะ เวลาเราท้อเราเหนื่อยอะเราก็อยากได้คนมาอยู่ข้างๆหรือเปล่าวะถูกปะพายุ
ใช่มันก็ถูก
แต่เฮียแกทำตรงนั้นไม่ได้ไงซึ่งเจ๊ก็ไม่ได้หวังให้เฮียแกมาทำเว้ย
อืม เข้าใจ
มันเหมือนตอนนี้ทุกคนแบบ ไม่เข้าใจความรู้สึกเจ๊อะและอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ ก่อนหน้าเนี้ย วันนั้นเจ๊คุยกับพะโล้แล้วก็เมลอน คือเรื่องเนี้ยเจ๊อะคิดมาตั้งแต่ตอนโน้นตอนนั้นแล้วแหละแต่แค่ไม่ได้พูดไม่ได้แสดงออกอะไร คือ เมลอนก็ชอบพี่พาโบซึ่งเมลอนเป็นลูกเจ้อะ คือพายุคิดว่าเจ้ควรรู้สึกยังไงถูกไหม
หนักเลยทีนี้ ใช่ ไหวหรือเปล่าเนี่ย อยากระบายไหม
กลายเป็นว่าตอนนี้แบบ ทุกคนมุ่งแต่จะให้เจ้กลับไปอยู่จุด เดิมที่แบบเคยอยู่ กับพี่พาโบเว้ยโดยที่ไม่ได้แบบ มองความรู้สึกเจ้เลยว่าเจ้รู้สึกยังไงอะเข้าใจปะ
เข้าใจครับ
คือทุกคนพยายามกีดกันสมิธ พยายามแบบ ไม่เข้าข้างแล้วก็แบบ อะไรนู่นนี่นั่นจนแบบตอนนี้แบบ เจ้รู้สึกอึดอัดไปหมดเลยอะ
แล้วเขารู้หรือเปล่าว่าเจรู้สึกยังไงอะ
ที่พาโบอะเหรอ
ไม่ทุกคนที่มองอะที่แบบว่ากีดกันเจ๊อะ
คือเจอะพูดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพายุ อธิบายไปหมดแล้วแบบอธิบายไปหลายรอบมากๆมันกลายเป็นว่าตอนนี้เจ๊แบบเหมือน ทำตามความรู้สึกตัวเองไม่ได้เลยเออ
เหมือนไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม สมิธเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหม ทำไมทุกคนถึงแบ่บว่ากีดกันเขาอะ
ใช มันอาจจะเป็นเพราะเมื่อก่อนเขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาแบบ อาจจะมีประวัติไม่ดีมั้งทุกคนเลยกีดกันแต่ในความรู้สึกเจ้ก็คือแบบ ตั้งแต่เจ้คุยมาเจ้ยังไม่ได้เจอ สิ่งที่ไม่ดีในตัวเขาอะเข้าใจปะ
อืม
เจ้ก็บอกหลานแล้วก็บอกพี่ศิลาไปแล้วว่า มันก็ต้องลองดูไปก่อน เพราะสุดท้ายแล้วอะถ้าเขาไม่ดีจริงๆมันก็ต้องเป็นเจ้เองที่ต้องเจอกับตัวถูกไหม มันก็ดีกว่ามานั่งฟังคนอื่น
ใช่
เขาไม่เข้าใจอะ
จริงๆอาการก็คล้ายเดียวกับผมแหละ แบบว่าทุกคนก็คอยเตือนก็คอยแบบว่าคอยพูดนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายแล้ว ก็เป็นผมเองแหละที่ต้องตัดสินใจเอง แต่ตอนนี้เจ๊แค่แบบว่าตัดสินใจไม่ถูกใช่ไหม คิดหนักเลยแหละเรื่องแบบนี้
ไม่ใช่ตัดสินใจไม่ถูกเว้ย มันแค่อึดอัดอะ มันอึดอัดไปหมดเลยอะ แล้วเจ๊แบบ ถ้าให้เจ๊กลับไปอยู่จุดนั้น เหมือนเดิมกับ พี่พาโบเจ๊ก็
ไม่สบายใจที่จะอยู่
อึดอัด ใช่ถูก ไม่ได้ไม่สบายใจที่ต้องอยู่แบบเคียงข้างแกไปเรื่อยๆนะเว้ยแต่ไม่สบายใจตรงจุดที่ว่า ถ้าอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วอะ เมลอนหรือคนอื่นๆรอบข้างพี่พาโบที่เขาอยู่กับพี่พาโบเขาจะคิดยังไง เขาจะรู้สึกแบบไหน คือเจ้เลือกสถานะตัวเองกับเฮียแกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเจ้อยู่จุด
ทุกคนมันต้องเดินหน้าอยู่แล้ว มันต้องพบต้องเจอคนอื่น แต่ซึ่งวันนี้เจ๊พบเจอคนที่มาทำให้เจ๊สบายใจ รู้สึกดีด้วยเวลาอยู่ด้วยใช่ไหม
มันเหมือนตอนนี้เหมือน เจ้เป็นคนผิดอะ ไม่รู้ดิ
เจ๊ไม่ได้ผิดหรอก ทุกคนก็ต่างอยากอยู่ในที่ที่มันรู้สึกดีแล้วก็สบายใจ ไม่มีใครเข้าใจเท่ากับตัวเราเองหรอก
ก็ใช่แหละ คือไม่มีใครเข้าใจไม่เป็นไรเว้ยแต่ทำไมแบบว่า ทุกคนพยายามแบบทำให้เจ้รู้สึกอึดอัดอะเข้าใจไหม
อืมเข้าใจครับ ผมว่าเจต้องตัดสินใจอ่ะ ต้องยอมตัดอีกทางหนึ่ง
คือทางนั้นมันไม่ได้มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วพายุ เข้าใจไหม
ก็เข้าใจ
คือทางนั้นมันไม่ได้มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ ถึงวันหนึ่งเจ้คบกับใครก็ตามอาจจะไม่ใช่สมิธก็ได้อาจจะเป็นคนอื่น แต่ ความหวังดีต่างๆที่เจ้เคยมีให้พี่พาโบมันก็ยังเหมือนเดิมเว้ย คือทางนั้นมันไม่ใช่ มันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ
เจ๊สนใจความรู้สึกตัวเองมากกว่าแบบว่า คนรอบข้างได้ไหม เอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อน เราแค่รับฟังมาแต่เราแบบว่า แค่รับฟังเฉยๆอะ ไม่ต้องไปจัดไม่ต้องไปตัดสิน ยังไงสุดท้ายแล้วเวลาผ่านไป เขาก็เข้าใจเราเอง
ถ้าพายุเป็นคนนอกมองเข้ามา คิดว่าเจ้เป็นคนไม่ดีหรือเปล่า
ไม่ครับ ไม่มีตรงไหนเลยที่มองว่าเจไม่ดีอะ มันอยู่ที่ความเข้าใจว่าเขาจะเข้าใจเจมากแค่ไหน เราสนทุกอย่างบนโลกไม่ได้หรอก
ไงวะ
เดี๋ยวเจก็ดีขึ้น ซึมปะเนี่ย
ซึมมาหลายวันแล้ว
หาความสุขให้ตัวเองมั่ง แล้วสมิธนี่เป็นใครอ่ะ เขาเพิ่งมาเหรอหรือว่าไง
อืมเขาชื่อสมิธโลเปสอะรู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จัก
ทำงานต่อเถอะ อ่ะเดี๋ยวต้องไปแลกรถแล้ว
ไม่ต้องคิดมากนะ
ไอ้ไนท์อยู่ไหนวะน่ะ
เรามีผมแค่นั้นแหละ
สภา
Everything you know is in your mind.